รวม สิบ มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยในแต่ละอันดับครับจะมีมือถือรุ่นไหนกันบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอนี้ครับ กับผม Dream m e r y Up Let's go เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับกับ OnePlus Nord เอ็น หนึ่งร้อย รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus ครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ในด้านการทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู นะครับเป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ Octa Core ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ในด้านของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้เนี่ยจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ macro ครับ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าจะให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็มีวางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีร้านหรือว่าลิงก์สั่งซื้อยังไง ผมจะให้ทีมงานนะครับ ทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ข้างล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ทุกรุ่นเลยนะฮะ โดยรุ่นนี้ครับก็จะมีความจุที่แรม สี่ กิกครับ รอม หกสิบสี่ ราคาตอนเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ และนี่เลยครับก็คือ OnePlus Nord เอ็น หนึ่งร้อย มาดูกันที่อันดับถัดมาครับกับ Samsung Galaxy M สิบสอง รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็น เอช ดี Plus นะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี ในด้านของการทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Exynos แปดห้าศูนย์ Octa Core ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้เนี่ยจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับ บวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ห้า ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลด้วยกัน แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับรองรับชาร์จเร็วที่ สิบห้า วัตต์ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็มีความจุเดียวเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่นแรม สี่ กิกครับ รอม หกสิบสี่ ราคาที่เปิดตัวมาครับจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ และนี่นะฮะก็คือ Samsung Galaxy M สิบสอง อันดับถัดมาครับกับ Infinix Hot สิบ เอส รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปดสอง นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus นะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วยกัน ส่วนในด้านการทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core ข้อความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกันนะครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บวกไปด้วยกับเลนส์ Depth Sensor สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ เอ ไอ Camera อีก หนึ่ง เลนส์นะครับ ส่วนในด้านของกล้องหน้าเนี่ยก็จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ หกพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ส่วนในด้านของราคาครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีราคาที่เปิดตัวในไทยนะครับ แต่คาดการณ์ว่าราคาเนี่ยจะอยู่ราวประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่นความจุเริ่มต้นอย่างรุ่นแรม สี่ กิกนะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยนะ ถ้าเกิดว่าเจ้ามือถือเครื่องนี้เปิดตัวแล้วก็ได้ราคาอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานทิ้งลิงก์ข้อมูลไว้ข้างล่างเลยนะครับ และนี่เลยครับก็คือ Infinix Hot สิบ เอส มาดูกันที่รุ่นถัดมาครับกับ vivo V ยี่สิบเอ็ด ห้า จี รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus แผงหน้าจอครับเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอจะให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ส่วนในด้านการทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู ห้าจี นั่นเองนะครับ ส่วนในด้านของเรื่องกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกัน ตัว main หลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บวกไปด้วยกับเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ความละเอียด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเลยนะครับ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ ส่วนในด้านของราคาครับเจ้าตัวมือถือที่รองรับ ห้าจี รุ่นนี้ รุ่นเริ่มต้นครับจะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่เปิดตัวในประเทศไทยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง แล้วก็ยังมีอีกความจุหนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เพิ่มตังมาแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เปิดให้ pre-order เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะวางจำหน่ายจริงๆเนี่ยในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองครับและนี่เลยครับก็คือ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้าจี อันดับถัดมาครับเรายกมาถึง สอง รุ่นด้วยกันนะครับก็คือ Redmi Note สิบ เอส แล้วก็ Redmi Note สิบ ห้าจี นั่นเองโดยทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงนะครับในด้านของหน้าจอเนี่ยเจ้าตัว Note สิบ เอส นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ครับภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED เจ้าตัว Note สิบ ห้าจี ครับตัวนี้เลือกใช้ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครับค่า refresh rate จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันทั้งสองรุ่นนี้ครับครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass สาม เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับในด้านของการทำงานครับเจ้าตัว Note สิบ เอส ครับเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า Octa Core ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วนเจ้าตัว Redmi Note สิบ ห้าจี ครับตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี Octa Core ครับความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ในด้านของเรื่องกล้องครับทั้งสองรุ่นนี้ก็จะให้ระยะเลนส์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับโดยเจ้าตัว Note สิบ เอส เนี่ยจะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวนะครับตัว main หลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านเลนส์ macro สอง ล้านแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับก็จะให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลในด้านของเจ้าตัว Note สิบ ห้าจี ครับตัวนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกันครับตัวหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลมาด้วยเลนส์ macro สอง ล้านครับแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลด้วยกันส่วนในด้านของแบตเตอรี่ครับทั้งคู่เนี่ยให้ความจุแบตเตอรี่มาเท่ากันเลยนะครับนั่นก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ว่าในฝั่งของ Note สิบ เอส เนี่ยจะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ Note สิบ ห้าจี จะรองรับอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองนะครับมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยทั้งสองรุ่นนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดตัวแล้วก็เปิดราคาในไทยนะครับตอนนี้เนี่ยจะขอนำเสนอเป็นราคาที่เปิดตัวในต่างประเทศนะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับของเจ้าตัว Note สิบ ห้าจี ครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น แรม สี่ กิกครับ รอม หกสิบสี่ ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ หกพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนเจ้าตัว Note สิบ เอส ครับรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิกครับ รอม หกสิบสี่ ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในต่างประเทศนะถ้าเกิดว่าราคาที่ไทยออกมายังไงจะให้ทีมงานนะครับทิ้งลิงก์ข้อมูลไว้ข้างล่างเลยนะฮะและนี่เลยครับก็คือ Redmi Note สิบ เอส และ Note สิบ ห้าจี อันดับถัดมาครับ อันดับนี้ก็ยกมา สอง รุ่นเหมือนกันเลยนะครับ นั่นก็คือ realme แปด แล้วก็ realme แปด ห้าจี โดยในด้านของ realme แปด ครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น Super AMOLED ส่วนในด้านของตัวที่รองรับ ห้าจี นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ครับ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ในด้านของการทำงานครับ ทั้งสองรุ่นนี้ก็แตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ realme แปด ธรรมดาเนี่ยเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า Octa Core ขอความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วนที่ฝั่งของตัวที่รองรับ ห้าจี นะครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี Octa Core ขอความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองนะครับ ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับ เจ้าตัว realme แปด ธรรมดานะครับ จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกัน เมนหลักครับจะให้มาอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนในด้านของเจ้าตัวที่รองรับ ห้าจี นะครับ ตัวนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน เมนหลักครับจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนในด้านของเรื่องกล้องหน้าครับ ทั้งคู่เนี่ยก็จะให้ความละเอียดมาเท่ากันเลยนะครับ นั่นก็คือ สิบหก ล้านพิกเซลเหมือนกัน ในด้านของแบตเตอรี่ครับ ทั้งคู่เนี่ยให้ความจุมาเท่ากันเลยนะครับ นั่นก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์เหมือนกันเลย แต่จะต่างกันที่การรองรับชาร์จเร็วครับ เจ้าตัว realme แปด ธรรมดาเนี่ยรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะครับ แต่เจ้าตัว realme แปด ห้าจี เนี่ยรองรับอยู่ที่ สิบแปด วัตต์เท่านั้นเอง มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มต้นที่ realme แปด ธรรมดานะครับ รุ่นนี้เนี่ยความจุก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ส่วนรุ่นที่เป็น ห้าจี เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น แรม แปด กิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาทครับ จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าจะชอบมือถือที่รองรับ ห้าจี หรือเปล่า ถ้าอยากได้สเปคโหดๆก็อาจจะต้องทนใช้ สี่จี ไปก่อนนะครับ หรือว่าใครอยากจะใช้ ห้าจี เนี่ยก็เพิ่มตังค์ขึ้นมา หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เอาตัว ห้าจี ไปนั่นเองนะครับ และนี่เลยครับก็คือ realme แปด และ realme แปด ห้าจี รุ่นถัดมาครับกับ Black Shark สี่ รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น Super AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับ รุ่นนี้จะให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ส่วนในด้านการทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู นะครับเป็น Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี Octa Core ขอความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน เมนหลักครับจะให้มาอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บวกไปด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลด้วยกัน แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบเจ็ด วัตต์เลยนะฮะ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรม แปด กิกนะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้มือถือ เกมมิ่งโฟน ที่ราคาจับต้องได้สักรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วยเนี่ยเจ้าตัว Black Shark สี่ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ และเร็วๆนี้ครับทางช่องเราเนี่ยก็จะมีรีวิว Black Shark สี่ นั่นเองนะครับ รอติดตามชมกันไว้เลย และนี่นะฮะก็คือ Black Shark สี่ มาดูที่อันดับถัดมาครับกับ Lenovo Legion Phone Duel สอง โดยรุ่นนี้ก็จะเป็นมือถือเกมมิ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ โดยเจ้าตัวนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุด จุดเก้าสอง นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี นะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอจะให้มาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ส่วนในด้านการทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็นตัวแรงอย่าง Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด Octa Core นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับที่อยู่ในฝั่งของ Android นะฮะ ณ ปัจจุบัน ในด้านของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บวกไปด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ สิบหก ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะให้มาอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ซึ่งกล้องหน้าของเขาครับจะเป็นกล้องหน้าแบบ pop-up ด้านข้างนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ก็จะให้ความจุมาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ บวกไปด้วยกับชาร์จเร็วครับ หกสิบห้า วัตต์ โดยรุ่นที่เป็นชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ก็จะเป็นตัว Standard นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้รุ่นที่เป็น Advanced มากกว่านี้นะครับ ก็จะได้เป็นชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์เลยนะฮะ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม สิบสอง กิกครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ โดยนี้ก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในต่างประเทศนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอัปเดตยังไงเดี๋ยวจะให้ทีมงานทิ้งลิงก์ไว้เลยนะครับ นี่นะฮะก็คือ Legion Phone Duel สอง มาดูกันที่อันดับถัดมาครับกับ Xiaomi Mi สิบเอ็ด Ultra รุ่นนี้ครับก็จะเป็น flagship นะครับเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Xiaomi ครับหรือว่าจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับจากตระกูล Mi สิบเอ็ด นั่นเอง โดยรุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดครับจะเป็น สอง เค plus panel หน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอจะให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็นตัวที่แรงที่สุดในฝั่ง Android นะตอนนี้นะครับนั่นก็คือ Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด Octa Core ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ตัวหลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็เลนส์ telephoto อีก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับจะให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล โดยกล้องหลังของตัวนี้นะครับก็จะมีจอ แอล อี ดี ติดไว้ด้วยนะฮะ ในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วที่ หกสิบเจ็ด วัตต์เลยนะฮะ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด Ultra ตัวนี้ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับในไทยณปัจจุบัน ซึ่งก็จะเป็นความจุที่แรม สิบสอง กิกครับรอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาที่เปิดตัวมาครับจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ และนี่เลยครับก็คือ Xiaomi Mi สิบเอ็ด Ultra มาถึงอันดับสุดท้ายครับกับ Apple iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆ อันดับนี้นะครับไม่ใช่มือถือนะครับก็อย่างที่เรารู้กันอยู่มันคือ iPad Pro ครับ โดยรุ่นนี้ครับก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ พี พี ไอ นะครับ ส่วนชนิดของหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Liquid Retina นะครับหรือว่า ไอ พี เอส แอล ซี ดี นั่นแหละ ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ มาดูในด้านของการทำงานกันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็นตัวแรงอย่าง Apple เอ็ม วัน นั่นเองนะครับ ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยทาง Apple นะครับก็ได้ผลิตสินค้าออกมาใหม่ๆนะครับ โดยเลือกใช้ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยหลายรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ iMac นะครับที่เป็นตัว เอ็ม วัน นะครับ แล้วก็จะมี MacBook นะครับที่เป็นตัว เอ็ม วัน เหมือนกันนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจนะครับกับ ซี พี ยู ตัวนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่า หนึ่ง ประหยัดพลังงาน แล้วก็ให้ประสิทธิภาพที่ดี มากๆเลยนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกันนะครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลครับบวกด้วยเลนส์ ultra wide สิบ ล้าน แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งครับก็จะเป็น ที โอ เอฟ ทรี ดี นะครับหรือว่า Depth Sensor อีกหนึ่งเลนส์นะครับส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปด มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์เท่านั้นเองนะฮะมาดูในด้านของราคานะครับรุ่นที่รองรับ Wi-Fi อย่างเดียวเนี่ยรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนรุ่นที่รองรับ cellular ด้วยนะครับความจุเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เท่ากันนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองซึ่งตอนนี้ครับคุณผู้ชมก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าร้านเองหรือว่าจะเป็นออนไลน์ก็ได้นะครับและนี่เลยครับก็คือ Apple iPad Pro สิบเอ็ด หรือว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรวม สิบ มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และก็อย่างที่บอกไปครับว่าอันดับสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่มือถือนะครับมันเป็น iPad นั่นเองสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อหรือว่าลิงก์ข้อมูลต่างๆไว้ข้างล่างเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream m a r i Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน